อ่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะก็มีคอนเสิร์ตการกุศล
อืม
นะครับผมซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตนะฮะหารายได้สมทบทุนโครงการพระดาบสนะฮะจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการก่อสร้างอาคารเรียนใหม่ เพราะว่ามันมีโรงเรียนที่เรียกว่าถูกโจรใต้เผาอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโครงการพระดาบสเนี่ยก็จะไปจัดสร้างโรงเรียนให้ก็มีคอนเสิร์ต
อืม
A Night at the Copacabana with Boston Promenade นะครับ
ใช่
ก็จริงๆแล้ววงนี้เป็นวงดนตรีบิ๊กแบนด์มาจากฟินแลนด์มียี่สิบหก
อืม
ชิ้นนะครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นรอบกาล่านะฮะคือมีอาหารรับประทานนะครับแล้วก็มีคนบริจาคโอ้โหผมได้ข่าวมีบางคนบริจาค
ค่ะ อืม
หนึ่งแสน บาทเลย
อา
นะครับผมซึ่งก็ได้บุญได้กุศลกันไปนะครับผมอ่ะเรามีบรรยากาศนะฮะของงานในวันนั้นมาให้ได้ชมกันไปติดตามกันฮะ
ได้ดู
We could have had it
You're gonna wish you never had met me.
Rolling in the deep.
Tears are gonna fall, rolling in the deep.
You had my heart
You're gonna wish you never had met me.
but you played
Tears are gonna fall,
to the beat.
rolling in the deep. Fly me to the moon and play In other words, come on, darling, kiss me. Fill my heart with song.
Tell me when will you be mine? Tell me quando, quando, quando. Every moment's a day. Yeah. Every day seems a lifetime. Let me show you the way.
I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
We are family. I got all my sisters with me. We are family. Get up, everybody, and sing. We are family.
ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ ร่วมใจกันในการที่จะจัด งาน คอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ขึ้นครับก็ ถือว่าทุกท่าน ได้มีส่วนร่วม ในการที่จะ ทำงานให้กับเยาวชนของไทย ถวายเป็นพระราชกุศล กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ขอบคุณครับ
อยากจะขอชวนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ช่วยกัน บริจาคคนละไม้คนละมือ เพื่อให้ได้โรงเรียนที่สมภาคภูมินะคะ สำหรับนักเรียนรุ่นต่อๆไปขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกันทำบุญ นอกจากจะได้รับฟังเพลงเพราะๆได้รับความบันเทิงแล้วนะครับ ก็ยังได้ร่วมกันสร้างโรงเรียนให้กับน้องที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ และสำหรับผมเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ความดีให้กับสังคมครับ ขอบคุณครับ
อ่าเมื่อกี้จะเห็นคุณหทัยเทพ
ค่ะ
เอ่อธีระธาดา
อือฮึ
ก็เป็นคุณแม่ของคุณดอนธีระธาดาที่ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้โหบริจาคเยอะนะ
อืม แสนหนึ่งเลยอาค่ะ
อ่า ใช่นะครับ